สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาชม ปู่คำแสนหรือปู่แสนคำนะครับคุณผู้ชมนะครับแก้บนนะครับงวดที่ผ่านมามีคนถูกเลขเยอะแล้วปู่ก็ถูกเลขด้วย นะครับก็วันนี้ก็มาแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนที่ วัดปราสาทบ้านจานนะครับตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งมีพิธีการบวงสรวงที่ผ่านมายิ่งใหญ่นะครับครูบีนะครับท่านมาบวงสรวงด้วยแล้วก็อาจารย์ท่านก็มา ขอโชคขอลาภด้วยนะครับที่ผ่านมาก็ได้ก็วันนี้ก็มาแก้บนนะครับวันนี้วันที่ อ่าวันที่สามนะครับวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ ไปดูพิธีการแก้บวงสรวงแก้บนด้วยกันเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นกำลังใจช่องขุมทรัพย์พญานาค แล้วก็ทางเพจขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ทางช่องขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ติดพัน Channel ด้วยแล้วก็หลายๆช่องถ้ามีคลิปแอดไปก็กดติดตามให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาติดตามครับ วันนี้คือมือกลองนะ ชุดเลยครับเนี่ย ชุดดนตรีใช่ไหมครับ
ดนตรีกันตรึม
กันตรึมเลยนะฮะ
ตรึมโบราณ
โอ้ กันตรึมโบราณ อ๋อเรียนอยู่โรงเรียนไหนครับ
เลือกอาจารย์
บ้านจานอ๋อชุดโรงเรียนบ้านจาน อ๋อ เดี๋ยวค่อยฟังดูว่าเสียงจะเพราะขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมนะครับมีอะไรบ้างชุดเนี่ยไม่มีอะไรเนี่ย
มีกลองมีโซแล้วก็ชิงฉาบแคน
โอ้มีกลองมีซอแล้วก็ชิงฉาบแคนไหนคนจะเรียง ไหนฮะ
นายคนเรียง
ไหน นี่แหละไหนคนจะเรียงนี่เหรอ
ดู
โอ้ หัวหน้าวง คนจะเรียงนี่ครับ
ครับ
โอ้สาธุสาธุชื่ออะไรนะครับแนะนำชื่อหน่อยได้ไหมเนี่ย เพื่อได้ติดต่องาน
อืม ชื่อจริงเหรอ
อ่าชื่อจริงชื่อเล่นก็ได้
คือวรากรสารยา
วรากร
สารยา
อ๋อยังเรียนอยู่
ครับ
อืม นี่นะครับนักเรียงนะครับ
นักเรียนเคยผมยาว
อ๋อนักเรียน คือมีเขามีเซนส์นะครับคุณผู้ชมครับมีเซนส์ปูอยู่ด้วย มีเซนส์วันนี้เราจะให้หวยเต็มเต็มเลย รอดูว่าจะได้ตัวไหนนะครับ อืม อันนี้แหละจะมีเซนส์นะครับ
ได้คุณประวัติ
ครับวันนี้ก็
กลับม่านบอก
พี่นีฮะ
ค่ะน้องนีค่ะน้องนีน้องนี
เจนีน้องนีเรียกน้องกันนะน้องนีฮะ
น้องนี
วันนี้ก็มาทำจัด
ค่ะมาช่วยปู่ค่ะมาช่วยใช่ค่ะ
ช่วยปู่คำแสนนะ วันนี้ก็จัดโอ้อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ขนมค่ะคือปู่จะ
โอ้
ทำ
ทำพิธีเซ่นไหว้
ใช่
ปู่คำแสน ชื่อชื่อปู่นี่เพราะทั้งหน้าทั้งหลังเลย
เหรอคะ
เอทิศพันธ์นี่ก็จะพูดแบบปู่คำแสนบ้างบางวันก็แสนคำบางวันก็คำแสนนะครับจนจะ กลับไปกลับมาได้นะปู่เนาะ ทุกวันนี้ก็เลยจำไม่ได้ปู่อะไรเนาะปู่คำแสนและแสนคำก็เพราะทั้งสอง ฟังทั้งสองเลยหน้าหลังเพราะหมดเลย ถ้าล่างบนนี่คงไทยจะได้เหมือนกันเนาะ คุณถูกเลขเยอะไหมงวดที่ผ่านมา เยอะเนาะ อ๋อ
ก็เสียดายเมื่อเช้านั้น ไอเราก็ดูแล้วดู
มองน้ำตาลไทยบาท แปดศูนย์ห้า
เดี๋ยวเอาช่องไหน
ครับนี่ปู่คำแสนจะเขียนเลขไว้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมที่ผ่านมานะครับเนี่ยเขียนเลขไว้ตรงนี้นะครับ บางคนก็เห็นแปด ศูนย์ อ่าแปดศูนย์ห้าไม่รู้เขียนไว้ตรงไหนนะครับเอสเคยได้ถ่ายอยู่นะ แปดศูนย์สามหรือแปดศูนย์ห้านะ ก็ ถือว่าโชโชคดีไปหลายคนเลยนะครับ สาธุสาธุ
แต่ไม่บอกก่อน
นี่ครับเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่นะครับเอามานะครับก็หลายต้นนะครับคุณผู้ชมนะครับ หลายต้นเหมือนกันนะครับเพิ่งเปิดตัวเนาะเพิ่งจะมา ทำพิธีบวงสรวงนะครับ บำเพ็ญบารมีเขาเรียกว่ามาสวด แล้วก็ เพิ่มบารมีให้เจ้าแม่ตะเคียนนะครับมีการบวงสรวงที่ผ่านมานะครับ นี่ครับเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่ก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมนะ
อ๋อแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกำลังถ่ายคลิปอยู่ครับ เดี๋ยวให้พูดกับผมนี้นะครับ ก็มาแก้บนนะมาแก้บนด้วยนะครับ มาแก้บนกันนะครับ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า ได้กี่ใบ ก็ได้ไม่เยอะนะครับ
ได้ไม่เยอะ
ได้ไม่เยอะนะครับ ก็ประมาณสี่ใบ แต่ใต้ดินนี้ยังไม่พูด
ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึงอ๋อ
ใต้ดินนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
สี่ใบเลยบอกโอ้
เงียบเอาไว้เนาะ
เงียบเอาไว้อุบเอาไว้งวดหน้า
ก็อุบเอาไว้นะครับอุบไว้ ใต้ดินก็พอประมาณ วันนี้ก็มาพอประมาณ วันนี้ก็มาแก้บนที่
ดู ดูจากเครื่องไหว้เอาข้างหลัง
ที่ที่นี่นะครับ นี้นะครับ
วันนี้มาแก้บนนะครับคุณผู้ชมนะ
สาธุสาธุนะครับ
อืมผู้โชคดี อาหารมาทางนี้หน่อยนะเออนี่แหละโอ้ชัดๆเลยนะ
นี่นะครับ กี่
กิบ
สี่ใบ
ที่
สี่ใบ
ใต้ดินไม่ต้องพูดเดี๋ยวเจ้ามือ
อ๋อเลขท้ายสามศูนย์ห้า
ไม่รับ
ได้ได้กล่าวว่างวดที่สองสองนี่ได้จัดเต็มไปพอสมควรครับ
ได้ทุกงวดไหมครับเนี่ย
เจ้ามือจะไม่รับ
ได้เป็นประจำ
ได้ทุกงวด
เขาเขาไม่ค่อยพูดหรอกคนเนี้ย เขาเป็นคนที่ชอบซื้ออย่างเดียว
คือ ชอบซื้อชอบได้อย่างเดียวมีเซนส์
อืมอืมอืมอ่ะนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณ
อืม
พี่ไม่รู้ชื่ออะไรหรอกเราไม่อยากบอกเขาหรอก
อืม
ขาขากล้อง
อืม
ไปบัวไปเอาขากล้องมา
ฮะ
โอเค
โอเคไหม แกล้งให้แกล้งให้จับถือไว้งั้นแหละ
จ้าสวัสดีจ้า
คุยนานๆเดี๋ยวหายใบใบหนึ่ง
เอออยากได้กับเขามั่ง
เอาแล้วได้แล้ว
อ่าอยากได้นะ
จังเลย
เดี๋ยวปูให้อีกแล้ว
<laughs> ทำไงจะมีโอกาส
หืม
เดี๋ยวปูก็จะให้อีกทุกงวด
ได้กับเขานี่
อะไรได้
ไปซื้อน้ำแพ็คเหรอ
หนึ่ง
เอาเอากี่แพ็คคะ
สองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวบัตรประมาณ น้ำเปล่าเอามา
ทำไมลมดีลมแรงดีแต่ปู่
อืมเวลามาทำพิธีลมแรงดี
จะไม่ เจ้าต้นตะเคียนที่นี่ลมแรงดีมากเลยลมแบบที่อื่นร้อนแต่ที่นี่ลมแรงจน ปูสัมผัสที่นี่มีความรู้สึกยังไงครับ
อืมภูมิดี
ภูมิดีมากเลยปู
ดีเจ้าที่ดีแม่ตะเคียนก็ดีที่นี่
จะ อ๋อ
คือเขาให้โชคให้ลาภ
ให้โชคให้ลาภ อืม
ไม่ใช่เลขห้ามันจะมาอีกบ้างอะไรนี่
เลขห้าอีกบ่ปู่
อืม
อืมปู่ว่าเลขห้าจะมาอีก
นี่อันนี้ยางสวยเลยนี่ นี่
เห็นเลขห้าตัวหนึ่ง
นี่มันเป็น
เลขห้าอ๋อ
สวย อันนี้ อันนี้อยู่นี่
อุ้ยห้าปู่
หืม นี่เห็นไหมนี่
ห้าห้า
เห็นไหม
ครับห้า
ตัวใหญ่ด้วยเนาะ
คุณผู้ชมนะครับชัด
เออชัดมาก
ชัดมากปู
ดูเอา
ถ้าเป็นเป็นห้าเลยถ้าจะเป็นห้าตัวกับอะไรปู
นี่อันนี้อันนี้น่าจะเลขสามนะ
ห้าสาม
เออห้ากับสามอืม
อืม
ฝั่งนี้เนี่ยชัดนี่ดูตรงนี้ป่ะ อืมเอาดู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งเนาะ
เออมองเอา นี่
ปูห้าสามเลย
เห็นไหมนะ
ปูห้าปูห้าสาม
มองเห็นแค่เลขห้า
อืมโอ้เดี๋ยว ไปกล้องจันอ่ะห้าสาม ซูมเอาก็ได้อ่ะ
เคยห้าสาม
ห้าสามอ่ะ
โอ้ยอันนี้คันรานะ
ห้าสาม
ห้าสามเนาะ
ปู่ก็ได้แล้วนะคะท่านผู้ชมมองเห็นห้าสามนะคะงวดนี้นะคะ
ห้าสาม ห้าสามนะครับเดี๋ยวไปดูเลขบวง อ่าทำพิธีอีกรอบหนึ่งว่าจะเลขจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ อืม ห้าสามอ่ะ ทางเพจดูให้หน่อยอ่ะ
ใครเห็นเลขอะไรแต่ปู่เห็นอันนั้นแหละนะเออ
อ่ะเดี๋ยว
กูเคยเลขเก้าอีกทีเนี่ย
เออ
คนดูไปเลยนะเคยเลขเก้าปู
อืม
อืมเป็นเลขเก้า
จ้า
อืม
พอมายืนมองตรงนี้กลายเป็นสองไทย
นะ แต่ปูเห็นห้าเด้อวันนะครับคุณผู้ชมจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับอ่ะถ่ายเลย
เออใครเห็นอะไรก็
อืม
ดูเอา
ยากเลยเนาะ
อืมถ่ายเลยซูมเอาก็ได้อ่ะ เป็นห้าสาม ปูเห็นห้า
ฮะ
เมื่อกี้ปู่
เออที่เห็นก็ห้าสาม
สาม
เออ
อืม
ห้าสาม
ปู่เห็น
ห้าสามเลขสวยนะปู
เออเลขสวยอยู่
อืม
ฮะ จ้า สาธุ
สาธุเนี่ยครับปู
อืม
ปูแสนคำ
ไอ ไอเราเลขเราเบอร์รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
อืม
ก็ห้าสามก็ชัดมากนะคะท่านผู้ชม
ครับห้าสามชัดดีนะ
มองทางจากทางไกลเมื่อกี้เห็นเป็นเลขเก้าด้วยอยู่ฝั่งทางนี้นะคะ
ปู่วันนี้มีพิธีอะไรบ้างครับปู่
หืม
วันนี้มีพิธีอะไรบ้างที่
วันนี้ก็จะมาเลี้ยงเจ้าแม่ตะเคียนในลูกศิษย์ลูกหาเขามีโชคมีลาภอ่าเขาก็ทำบุญมาก็ให้ปู่เป็นตัวแทน
อ๋อ
อ่ะเอามาแก้บนวันนี้
อุ้ยกระโดด
อืม
อืม
ทำพิธีแก้บน
เออทำพิธีแก้บน
ทำพิธีแก้บน
คนถูกรางวัลใหญ่เยอะ
อ๋อที่ที่ผ่านมา
อืมแต่ก็เขาไม่ไม่ได้
ออกตัว
ไม่ได้บอกตัวไม่ได้ออกตัวอืมเรื่องนี้ก็มาทำเงียบๆ
อ่า
<laughs> เออเงียบมากเลย
เงียบมากเลย
อืม
แอดเห็นกับในเฟซค่ะปู่
อืม
ก็เลยตามมาค่ะ
อืม
เออเฟซใคร
ก็เห็นหลานมันส่งให้ค่ะ
อืมก็เลยตามมา
จ้าเลยตามมา
อืม
อยากได้โชคกับปู่ค่ะ
เออได้โชคไหมหลังงวดที่แล้ว
ก็ได้ร้อยห้าสิบบาทค่ะปู่
เออดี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 เออให้ได้ทุกคนโอ้
อืม ก็ได้คนที่มีดวงเนาะ
ก็ ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้คนละร้อยคนละ
อ๋อจ้า
คนละร้อยคนละพัน
ฮะ ไม่คือได้โชคจากที่ว่าพระโทรมาบอกค่ะ
เยอะอยู่ อืม อืม
ค่ะพระโทรมาบอกอยู่ที่ กันทรลมแต่ไม่เคยรู้จักพระมาก่อนนะ อยู่ๆก็พระโทรมา
อืมเมื่อก่อนก็มาทำพิธี
เห็นแล้ว
บางคนบางคนก็เห็นศูนย์ห้าบางคนก็เห็นศูนย์สาม เออ แต่ที่ปู่บอกไปคือศูนย์ห้ากับศูนย์สาม
ศูนย์ห้ากับ
รู้ถูกกันหรือเปล่าไม่รู้
ศูนย์ห้ากับศูนย์สามอ๋อ
ฮะ
บ้านฉันไหนนี่ตอนคือมือพระ
อะไร
ต้ม
แม่มันจะแม่ตัวเรียกตะบันใส่แต่ไอ้คนแม่มันบางเจี๊ยบแม่มันได้
ศูนย์ห้ากับศูนย์สามนะครับปู่ให้
เอตอนพูดสบายเนาะ
ที่น้องนีโพสต์มานะ ดูเสร็จก็ไม่เอา
โอ้คนแชร์เยอะแยะเลยไอ้ที่ปู่โพสต์นะ
อ๋อ
ก็ดูเสร็จแล้วก็ดูเอาแต่ศูนย์สาม
อืม
เคยมันพูดเองเคยมันมันเฟซก็เลยตามโม
อืม
แต่นี่นี่น้องได้นี่น้องได้เจ้าแม่นี่ให้รูปปั้นน่ะ
หืม
อ๋อ
โอ้ยคนรักคนคนเราเนี่ยใบบุญรวยปรำรวย
บางคนเขาก็เห็น
อืม
ครับ ปู่มีอะไรจะฝากถึงลูกศิษย์ไหมปู่แต่ลูกศิษย์ลูกปู่
หืม ลูกศิษย์เพราะว่าที่ปู่โพสต์ในเฟซ
ลูกศิษย์ เยอะรู้จักเยอะ
ถูกเยอะมากเลย
อ๋อ
หลายคน
ค่ะ
ครับ
เห็นแปดศูนย์สาม แต่ว่าจะมีป้า
วันนี้เห็น ดนตรีกันตรึมมาเล่นด้วย
อืมวันนี้ก็จะมา
ป้าคนหนึ่งเห็นแปดศูนย์ห้าแล้วเข้าศูนย์ห้าที่
เออเล่น ฮะ อืมแซนโอเค
อ๋อวันนี้มาทำพิ
มุทวาย
เส้นไหว้เจ้าแม่ตะเคียนแก้บนนะครับ เตรียมพร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ ครับแต่ปูให้แล้วเมื่อกี้นี้เห็นห้าสามนะครับห้าสามจะไม่บ่ปูน่าจะมาเนาะ
เออก็ไม่แน่
ห้าสามเนาะเลขสวยเนาะ
เลขสวยเลขสวย
เลขสวย อ๋อ
อืมยังไม่เข้าถ้ำรอก่อนรอไว้หลังสงกรานต์งานสงกรานต์เยอะมากเลย
หลักสอง ครับวันก่อนก็เข้าถ้ำก็ได้เลขศูนย์ห้าเหมือนกันนะปูเข้ามุดไปหาเลขในถ้ำเลยเข้าโอ้
เออ อืม
ครับได้เลขเป๊ะเหมือนกันเลย สาธุสาธุเด้อนะครับก็รอลุ้นนะครับคุณผู้ชมนะครับก็เดี๋ยวจะมีคลิปหน้าต่อนะครับจะได้ดูพิธีนะครับปู่จะทำพิธี บนบานนะครับก็มีการ เล่นการแสดงของพื้นบ้านเราด้วยนะครับเพื่อเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ติดตามกันนะครับคุณผู้ชมนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมมากเฮงๆรวยๆครับขอบคุณครับ